โตทันใจยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว ลองใช้ไม่สูญเปล่า ยืดใหญ่ยาว โตได้ทันที สวัสดีครับ ช่วงทำเกษตรดีมีกำไรวันนี้เราจะพาไปพบปะเคสดีๆ ต่างๆ มากมาย หลังจากรับชมแล้วนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อบอกต่อเพื่อนและญาติพี่น้องด้วยครับ
ปากมันเข้าเสียงเขาเสียงมันเข้า
สวัสดีครับ
จ้า
โครงการ Smart Farmer หรือโครงการคลินิกเกษตรวันนี้ออกมาพบปะพี่น้องเกษตรกรอยู่ในเขตของจังหวัดชัยภูมิ เขตอำเภอคอนสารนะครับ ที่เห็นอยู่นี้แน่นอนครับ ผมมารอสาวอ้อยนะครับ ซึ่งแถวนี้นะครับปลูกอ้อยกันเยอะมีทั้งโรงงานน้ำตาลนะครับ แล้วก็มีผลการใช้เกิดขึ้น ซึ่งตอนนี้นะครับชัดเจนแล้วว่า อยู่ในช่วงฤดูฝน ผลการใช้ก็ชัดทุกอย่างดีพร้อมหมด เดี๋ยวเราไปพบปะเจ้าของไร่ดีกว่าครับ เชิญด้านนี้ครับ นี่ฮะโอ้ยยืนเรียงรายกันเต็มหมดเลยครับ สวัสดีครับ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 
สวัสดีค่ะ
ผมขออนุญาตยืนตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับนี่นี่ฮะเป็นอีกแปลงหนึ่งครับที่เราจะมาเปิดใจเจาะลึกถึงผลการใช้นะครับของปุ๋ยนะฮะนี่ฮะหันตุ๊กตายิ้มนิดนึงแล้วกันนะครับนี่ฮะตุ๊กตายิ้ม
จ้า
ซึ่งเป็นโลโก้ที่ได้รับความไว้วางใจกับพี่น้องเกษตรกรทั้งพืชไร่พืชสวนมาแล้วมากกว่า 20 ปีครับใครเจ้าของสวนครับ เจ้าของไร่
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
พี่อะไรครับ พี่อะไรครับ
สำอางกิจวิเศษจ้า
อีกพิเศษนะครับคุณเสียงชุมแพแล้วก็พ่อประพงศ์
จ้า
ครับ
นะครับ แม่
แม่วงเดือน
แม่วงเดือนครับ ด้านหลังครับ
นี่ทองขันตา
ครับอีกด้านหนึ่งครับ
ดารณี
สาวหล่อนะครับดารณีนะครับนะฮะประจำ <laughs> ไทยคอนสารครับ แม่ครับทำไร่อ้อยนะครับ อยู่ในเขตของบ้านอะไรโนนโจดใช่ไหมฮะ
บ้านโนนจูด
ตำบลอะไรครับ
โนนคูนจ้ะ
โนนคูนอำเภอ
คอนสารชัยภูมิจ้ะ
ชัยภูมินะครับ ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ยี่สิบไร่จ้ะ
ยี่สิบไร่ เห็นบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกที่ได้นำปุ๋ยสมายพาร์ทสี่
จ้ะ
มารองพื้น
จ้ะ
นะครับ ใช้ทั้งหมดกี่ไร่ครับ
ใช้ไปแล้วยี่สิบไร่ทั้งหมดจ้ะ
ยี่สิบไร่ทั้งหมด แปลงนี้คืออ้อยตอถูกต้องไหม อ้อยตอ
จ้า จ้า
นะครับตอที่เท่าไหร่ครับตอนนี้
ไอ้นี้ต่อต่อที่แรกเลยจ้ะต่อต่อ
ตออ๋อ
เอาปลูกใหม่ปลูกใหม่
เอ้ยต่อ
เป็นอ้อยปลูกปีแรก
เอาปลูกใหม่
จ้า
ปลูกเดือนไหนครับ
ไอ้นี่ปลูกเดือนนี่เมษาจ้ะ
เดือนเมษานะครับ นับนะ พฤษภามิถุนายนนะครับ วันนี้คือวันที่สามนะครับของเดือนกรกฎาคม
จ้า
พศ 2566 ถูกต้องไหมครับ
จ้า
อุ้ย มันแค่ไม่กี่เดือน
จ้า
นะครับ เห็นแล้วนะครับทำไมมันอวบอิ่มขนาดนี้
จ้า
นะครับ ถ้าเป็นสาวก็เริ่มเป็นสาวรุ่นรุ่นๆถูกต้องไหม
จ้า จ้า
หวานไปได้ประมาณเดือนกี่เดือนนะหวานไปนะที่หวาน
ใช้ใช้รองพื้นจ้ะ
ลองพื้นตั้งแต่เมษาเลยแต่ฝนเพิ่งจะตกได้ประมาณไม่เกินสองเดือนถูกต้องไหม
จ้า จ้า จ้า
นะครับ เพราะว่าผมเห็นแล้วนะครับนี่ไม่ว่าจะเป็นใบเป็นลำนี่ความสมบูรณ์นี่มันมันชัดเจนมาก เอ้า
แล้ว
เห็นอะไรก่อน
เราใช้
พอฝนตกเห็นอะไรก่อนเห็นอะไรก่อน
จ้าเห็นความความเขียวความยาวของเขาค่ะจ้าจ้าจ้า
เห็นอะไรก่อน ความเขียวใช่ไหมครับ แล้วก็ลำมันยาว
จ้า
นะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับกล้องดูนี่หนะครับ
ใหญ่
แล้วลักษณะของการย่างป้องเนี่ยนะครับ คืออ้อยเนี่ยครับ ถ้าดูลักษณะข้อป้องเนี่ยครับ มันออกลักษณะใกล้เคียงหรือเสมอกันนี่แสดงว่ามันจะได้ค่าความหวาน
จ้า
หรือค่า CCS อันนี้เป็นอ้อยพันธุ์อะไรครับ
พันสาวเหล่บ้านนาจ้ะ
อ่าสาวแหล่ว่านะ <laughs> กำลังดังด้วย
เดี๋ยวคิดเสีย
โอ้
แล้วเหลือบ้าง
เนาะนะครับ
จ้า
ตรงนี้เป็นถนนนะครับ ซึ่งมีชาวบ้านนะครับ ที่ปลูกอ้อยนี่ ผ่านไปผ่านมา
จ้า
มีใครถามบ้างไหม
ถามจ้ะ
ถามว่า
เอาใส่อย่างมาคืออ้อยคือบ่เหี่ยวคือหมูคือเขียวดีเท่าจ้าจ้า
เออเนาะ
จ้า
ถ้าเทียบกันแล้วแปลงที่เขาไม่ได้ใช้นี่ มันจะใบออกลักษณะของบางทีเหลืองๆ
จ้า
หรือใบขอบแห้งก็เกิดขึ้นใช่ไหมหรือบางทีก็จะมีโรคมีหนอนใช่ไหมหนอนกอเกิดขึ้นเยอะเลย
จ้า
กี่เดือนตัดครับเนี่ย
เอ้ยมันจะเป็น
ก็ปลูกธันวาครับ
ประมาณช่วงธันวาเนาะนะครับนะประมาณ 8 9 เดือนหรือ
ธันวาเริ่มเปิดหีบ
10 เดือนประมาณนี้นะครับ
ครับ
ปีที่แล้วนะครับ ได้ไร่ละกี่ตัน พอคำนวณได้ไหม
แปลงแปลงนี่มันมันสิบเก้าไร่นี่มันได้สามร้อยสามร้อยยี่สิบกว่าจ้ะแต่ว่าจ้ะ
320 กว่าเนาะนะครับ ค่าเฉลี่ยก็ประมาณไม่เกิน 15 ตัน
สิบห้าตันต่อไร่
15 ตันต่อไร่เนาะจากประสบการณ์นี่ถ้ามองเห็นลักษณะของการแตกกอดีลำสวยนะครับ ใบสวยเนี่ยครับคาดว่าปีนี้มันจะเพิ่มขึ้นหรือลดลง
กะ
เพิ่ม เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นนะ
ที่เพิ่มขึ้นเลยจ้ะจ้ะ
เพิ่มขึ้นนะครับค่าเฉลี่ยนะครับ
จ้ะ
หลายคนที่ผมไปสัมภาษณ์เมื่อวานก็สัมภาษณ์ของคุณสมส่วนนะครับ อยู่ในเขตของคอนสารเหมือนกันเนี่ยฮะเขาปลูก 500 ไร่ เขาบอกค่าเฉลี่ยเพิ่มขึ้นไม่ต่ำกว่า
อ่า
5 ตัน
อ่า
ต้นทุนอ่ะมาดูได้ใช้ปุ๋ยสมายพาร์ทสี่เนี่ยครับตรายิ้มเนี่ยหวานหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่ถูกต้องไหม
จ้ะ
กระสอบละ25กิโลกรัมนะ
จ้ะ
ก็คือเพิ่มต้นทุนไป 375 บาท ถูกต้องไหมครับ แต่ลดเคมีลงตอนนี้ยังไม่ได้ใช้เคมีเลยใช่ไหมอันนี้ใช้ยัง
ยูเรียจ้ะยูเรียผสมยูเรียแค่ไอ้สี่ต่อหนึ่ง
สี่ต่อหนึ่งหมายถึงว่านี่สี่กระสอบ
ไอ้นี้สี่จ้ะ
สี่กระสอบก็คือหนึ่งร้อยกิโลกรัม
จ้ะ
นะฮะหนึ่งร้อยกิโลกรัมใช่ไหมครับ
จ้ะ
และก็ใช้ปุ๋ยเคมีห้าสิบกิโลกรัมเขาเรียกว่าสองต่อหนึ่ง
จ้ะ จ้ะ
นำมาหว่าน
จ้ะ
แสดงว่าลดปุ๋ยเคมีไปอย่างน้อยนะครับ ประมาณสองเท่า
จ้ะ
ถูกต้องไหมนะฮะ
จ้ะ
สองเท่านะ เพราะว่าเราปกติเราใช้เนี่ยไร่ละกระสอบถูกต้องไหม
จ้ะ
แต่พอใช้ตัวนี้นะครับสองกระสอบนะครับเท่ากับ 50กิโลกรัมแล้วก็สี่กระสอบเท่ากับ100 มาผสมปุ๋ยเคมีมันเท่ากับเราได้ทั้งหมดอยู่ที่ 3 กระสอบ
จ้ะ
ถูกต้องไหมสามกระสอบหรือ 150กิโลกรัมแล้วก็นำมาหว่าน
จ้ะ
ไร่ละ 50กิโลกรัมถูกต้องไหมครับ
จ้ะ
แสดงว่าต้นทุนลดจากปุ๋ยเคมีกระสอบละพันมันก็มาเหลือแค่ 375 บาท หรือรวมคู่หนึ่งก็ไม่เกิน 750 บาท ถูกต้องไหมครับ
จ้า
ลดลงเนาะ
จ้ะ
นะครับ ลดลงนะครับ และจะมีการใส่เพิ่มเติมไหม
บ่จ้ะจ้ะว่าสิใช้แต่ตัวนี้บัดนี้
ที่ใส่ตัวนี้เนาะก็คือใช้ตัวนี้ฉีดพ่นต้องรีบฉีดนะครับเพราะมันสูงกว่านี้เดี๋ยวจะลำบากเนาะนะครับต้องลำบากเพราะมันสูงกว่านี้จะฉีดยากเนาะนะครับอ้าวความประทับใจแม่
จ้ะ จ้ะความ
เท่าที่ผมดูแล้วนะครับ แน่นอนทุกคนใช้และประทับใจแม่ประทับใจตรงไหนมากที่สุดครับกับการใช้ปุ๋ยสมายยิ้มครับ
ที่หม่องประทับใจเนาะจ้ะที่ปุ๋ยปุ๋ยเม็ดเนาะจ้ะเนาะเอาลงพื้น เพราะว่าถือเพราะน้ำถึงน้ำแล้วที่ที่กระจายตัวทันทีไม่จ้ะที่
หมายถึงว่าละลายทันที
จ้ะละลายทันทีจ้ะ
อันนี้แสดงว่าเป็นปุ๋ยจริง
ยอมรับ
ถ้าปุ๋ยปลอมจะไม่ละลายถูกต้องไหมนะครับ
จ้ะยอมรับจ้ะ
ข้อที่สองแม่
จ้ะ
ข้อที่สอง
ข้อที่สองจ้ะข้อที่สองค่ะ
ข้อที่สองคือ ลักษณะการแตกกอดีไหมแม่
แม่ จ้ะดีจ้ะ
ดีเนาะ
แล้วก็ล้ำนี่เสมอกันดีจ้ะเอ
ลำเสมอดีนะครับนะเพราะว่าผมดูแล้วเนี่ยครับ
อค่ะ
แต่กอดีนะครับ แล้วก็ข้อที่เห็นชัดเจนก็คือมันจะออกเสมอกัน
แต่กอดูด้านหลัง
นะครับเพราะบางทีเนี่ยมีหน่อเล็กหน่อใหญ่นะครับนะฮะแล้วก็เวลานั้นนะครับแน่นอนครับ ค่าความหวานก็ไม่ค่อยดี
จ้ะ
ลำอ้อยก็จะมีโอกาสกลวงได้ มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนบ้านอยู่ในเขตของบ้านโนนโจด
พี่น้องเรานะคะ ถ้าใครจะใช้ปุ๋ยสมายพัดขอให้มาที่นี่นะจ๊ะ เพราะว่าทำป้ายไว้แล้วนะคะ ให้ดูป้ายแล้วก็ถามตัวเจ้าของไร่เองก็ได้ ใจดีทุกคนค่ะ
ขอนิดนึงนะครับ ในเมื่อมีผู้อ่าหลักผู้ใหญ่เขาเรียกว่าผู้ทรงคุณวุฒิที่มีความรู้เกี่ยวกับการปลูกอ้อยเนาะพ่อประพงศ์ครับ
ครับผม
เท่าที่มองพ่อพงศ์มองยังไงครับ กับปุ๋ยสมัยพัดสี่ที่ใช้กับไร่อ้อยครับ
เอ่อตามที่ประสบการณ์นะครับเพราะทำไร่อ้อยมาเยอะมานาน
ครับ
ประสบการณ์มามาเห็นแล้วก็ประทับใจมาก
ครับ
เอ่อโดยเฉพาะเอ่อเห็นได้ชัดก็คือลำ
อ่าลำนะ
นะครับลำใหญ่อวบ แล้วก็การย่างป้องนะครับ ป้องลักษณะของป้องป้องก็จะไม่ไม่ยืดอ่ะคือป้องมันจะได้ เป็น
สมส่วน
ระยะความ
ความห่างมันมันไม่ห่างกันมาก
กระชับ
มันเสมอกัน
ใช่ใช่ใช่คือมันเสมอกัน ป้องมันเสมอกัน
ครับ
แต่ถ้าว่า ไอ้ถ้าป้องมันห่างกันเยอะก็คือน้ำหนักมันไม่ค่อยได้ แต่
ค่าความหวานก็ไม่ค่อยดี
ไม่ค่อยไม่ค่อยดี
ถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ครับพ่อปลูกกี่ไร่ครับ
ของผมก็ตอนนี้ผมก็ทำอยู่สองไร่ๆนะครับ
สองร้อยไร่เนาะ
ครับ
โอ้ยไม่ใช่น้อยนี่ฮะ เป็นผู้มีประสบการณ์นะครับก็เรียกว่าปลูกอ้อยมาทั้งหมดก็ทั้งชีวิต
ครับ ทั้งชีวิต
อันนั้นก็ปลูกมาแล้วนะครับตั้งแต่สิบแปด
ทั้งชีวิต
สิบแปด
ตอนนี้ก็ปาเข้าไปสามสิบหกแล้วเนาะ
ครับ
พ่อเท่าไหร่แล้วพ่อตอนนี้
ผมไอ้หกสิบหก
นั่นเห็นไหมหกสิบหกนะครับนะสาวเสื้อแดงก็ปลูกอ้อยเหมือนกันใช่ไหมเสื้อแดงปลูกอ้อยเหมือนกันนะครับ
ครับ ปลูก
แล้วก็
อันนี้ก็หกสิบนะคะ
ปลูกเหมือนกันหมดเลยเนาะ
ชาวไร่ต้อง
เอาเห็นยังไงเห็นยังไงเห็นยังไงเล่าหน่อยเป็นยังไง
เราก็เห็นสวยดีกว่าทุกปุ๋ยทุกที่เคยใช้มาน่ะจ้ะ
โอ้เนาะเมื่อวานก็ดูสวยดี แต่วันนี้สวยกว่าเมื่อวาน
วายขอบคุณค่ะ
นะแล้วก็เป็นสาวแหล่บ้านนาด้วยเอาเอาน้องน้องครับว่าเป็นไงบ้าง
ค่ะ
เจ้าของก็เป็นคนปลูกอ้อยคือกันแต่ว่าเริ่มแรกมันก็มีตัวผลิตภัณฑ์ที่เพื่อนบ้านคือไม่ชื่นเนาะ
เออ ครับ
เราเป็นคนใส่ก่อน แต่ที่นี่เจ้าของก็เริ่มแรกก็ลองพื้นลองพื้นลองเบิ่งคือกัน
ครับ
แต่ยังบ่ทันได้ไปไทยทำจ้ะก็เลย
อืม
มาเบิ่งของแปลงแปลงของไม่ชื่นก่อนเพราะว่าหลังจากนี้ก็ที่เอาไส้ตัวนี้ละไส้โดนฉีด
อืม
เพราะว่าช่วงว่างหันมันแรง
ครับ
มันแรงแล้วก็เลยบ่ได้ฉีด ก็เลยที่เริ่มฉีดมื้ออื่นมื้อฮื้อไปนี่แหละจ้ะแล้วก็ค่อยมาเบิ่งผลงานกัน
ครับ โอเคนะครับนะฮะก็ขอขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับนะคุณพ่อประพงศ์นะครับ คุณแม่ชื่น
จ้าจ้า
นะครับ คุณดารณีนะครับสาวเสื้อแดง
แม่วงเดือน
ครับแม่วงเดือนนะครับ แล้วก็
แม่ต้องทันจ้ะ
ทีมบุรีรัมย์นะครับนะคุณเสียงทุ่มแพรนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณเดือนธันวา
ครับผม
เรามาดูครับว่าปุ๋ยสมายิ้มที่ <coughs> ถูกให้การยอมรับมาแล้วมากกว่านะครับ 20 กว่าปี มันจะเพิ่มขึ้นกี่ตัน ค่าความหวานจะเพิ่มขึ้นอีกกี่ CCS นะครับ วันนี้โครงการ Smart Farmer ขอฝากด้วยกันนะครับ อยากต้นทุนลดผลผลิตเพิ่ม อย่าลืมนะครับตุ๊กตายิ้มตัวนี้นะครับ จะส่งรอยยิ้มให้กับพื้นดินและก็เกษตรกรทุก ๆ ท่านครับขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับบ๊ายบายครับ
สวัสดีค่ะ
โตทันใจ
โตทันใจ
ยืดใหญ่ยาว
ยืดใหญ่ยาว
โตทันใจ
โตทันใจ
ยืดใหญ่ยาวโตทันใจ
ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ
ยืดใหญ่ยาวเอ้
ยืดใหญ่ยาว โ
ทันใจ ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว โตทันใจ ยืดใหญ่ยาว ลองใช้ไม่สูญเปล่า ยืดใหญ่ยาว โตได้ทันที